ตอนนี้นี่มีหมอมาช่วยพ่อแม่ได้เฮ็ดปูเฮ็ดปลาเฮ็ดอีหลีเฮ็ดปลาพัฒนาอีหลี บัดนี้เขาสั่งมาทางลูกทางเต้า ก็เลยเกิดการว่า มีตลาดที่เพิ่มขึ้น ระดับ ให้ว่ากว้างออกไปอีกบ่แม่นว่าแต่ชุมชน ขายเราก็บ่ได้แล่นขายคือเก่าคือ เขาเจ้าก็สั่งมาเลยว่า ขึ้นปลานี่ให้แหน่
ไปให้คำแนะนำไปงานส่งเสริมว่าเลี้ยงปลานิลทั่วไปชาวบ้าน
หนึ่งหลักสูตรหนึ่งชุมชน คือความสำเร็จของการบูรณาการภารกิจหลักสี่ประการของมหาวิทยาลัย สู่การรับใช้สังคม ด้วยหลักคิดการเรียนรู้ควบคู่บริการ ผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาของชุมชน กับเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยเข้าด้วยกัน โดยใช้ชุมชนและผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมอย่างเป็นหนึ่งเดียว
ก็มาบรรจุ เป็นอาจารย์นะคะปลายปีห้าสี่ พอปีห้าห้าเนี่ย ก็มีโครงการ หนึ่งหลักสูตรหนึ่งชุมชนเข้ามาคือปีงบประมาณห้าห้าพอเข้ามาเป็นน้องใหม่ หัวหน้าก็บอกว่าอ่ะไหนๆเป็นน้องใหม่ลองลองโครงการนี้ดูลองทำโครงการนี้ดูโดยประสบการณ์ตัวเองเนี่ย ไม่เคยไม่เคยทำงานบริการวิชาการมาก่อนทำงานในห้องแลบมาโดยตลอดนะคะ
ก่อนก่อนที่ว่าเราจะลงชุมชนเนี่ยก็คือเราจะมีการเรียนในห้องเรียนก่อน แล้วก็หลังจากนั้นพอคาบแลบเราก็จะไปเรียนในที่ชุมชนเลยอะค่ะ ก็คือเป็นแลบที่เขาทำขึ้นมาให้เรา แล้วเราก็ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรเงี้ยค่ะ
ในทีแรกก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าชอบหรืออะไรเป็นหน้าที่ก็ทำนะคะทำมาพอเข้ามาคลุกคลีก็เริ่มรู้สึกว่าชาวบ้านเนี่ย เขาต้องการอะไรจากเรามากกว่าแค่เอามาให้แล้วก็กลับ นะคะก็เลยเริ่มรู้สึกมีความผูกพันกันนอกจากมาให้ความรู้บางทีถามสารทุกข์สุขดิบเป็นเหมือนคนครอบครัวเดียวกันเขามีปัญหาก็โทรหาอาจารย์อย่างเงี้ย
ก็มีปัญหาเรื่อง ไอ้เฮ็ดปลาแล้วขาดทุน แล้วก็สิมี ว่าปลากินโฉนด เฮ็ดแล้ว บ่ได้ขายญาติกันขาย แล้วก็ ปลาล้นตลาด ครับปลาเลี้ยงแล้วบ่ใหญ่ อันนี้คือปัญหาที่ เราพ้อมาความรู้ที่ เรามีก็มีตั้งแต่บรรพบุรุษมาซึ่ง มันบ่มีการพัฒนาคือ สมัยใหม่ที่ เราไป เบิ่งในประมงที่เพิ่นเฮ็ดได้หลายหลายโต เราก็เฮ็ดบ่ บ่ได้นำเพิ่น
พอดีมีอาจารย์แกมาแนะนำให้เฮ็ดปลาตัวใหม่ คือปลานิลแปลงเพศ ครับ ก็รู้สึกว่า มันดี ราคาก็ได้ดี ครับ แล้วก็ เศรษฐกิจของเราก็เริ่มดีขึ้น เพราะว่าในตัวนี้ เพิ่นมาสอนเรา คือ เราบ่เคยรู้จักว่า ปลานิลแปลงเพศเขาเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดเออ บัดนี้อาจารย์มาแนะนำว่าให้เฮ็ดแบบนี้ ผสมฮอร์โมนจั่งซั้นจั่งซี้บอกเรา ที่แรกเราก็งมงมซาวๆเฮ็ดบ่เป็น พอเฮ็ดไปสักพัก ก็เริ่มดูดีเริ่มเก่ง ตลาดก็ยอมรับเรา
หลักสูตรประมงคณะเทคโนโลยี คืออีกหนึ่งความสำเร็จของงานบริการวิชาการ ในชื่อหนึ่งหลักสูตรหนึ่งชุมชน ที่เห็นผลเชิงประจักษ์ของการบูรณาการภารกิจหลักสี่ด้าน เข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน คือการบริการวิชาการ การเรียน การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและวิจัย โดยใช้ชุมชนเป็นห้องเรียนชีวิต
นี่นะครับคือหาปลาครับหาเพศแยกเพศครับระหว่างเพศผู้กับเพศเมียครับ
มันต่างกันยังไงบ้างคะ
มันมีต่างกันตัวผู้มันจะมีรูรูตรงอวัยวะเพศมีสองรูครับ ส่วนตัวเมียเนี่ยจะมีรูอยู่สามรูครับแล้วไข่ตัวเมียเมื่อกี้ก็ตัวเมียก็มีไข่ครับ ก็จะอยู่บริเวณช่องปากครับ ไข่ของตัวเมียครับ เป็นการเป็นความรู้อีกอีกแบบหนึ่งครับที่ ที่เกษตรกรนี่ มอบความรู้ให้กับนิสิตครับ
ก็คือหลายๆโครงการที่ผ่านมาเราอาจจะมีแต่ไปหยิบยื่นให้ซึ่งมันก็เรามาจากแนวคิดที่ดีเราคิดว่าความรู้เนี้ยเหมาะ แต่จริงๆมันอาจจะไม่เหมาะกับพื้นที่ สิ่งสำคัญก็คืออาจารย์พยายามจะถามทำประชาพิจารณ์ถามคนในชุมชนว่าต้องการอะไรจริงๆแล้วก็เป็นเสียงของชุมชนว่าอยากได้สิ่งนี้แล้วเราก็มาดูว่าทางมหาลัยเนี่ยพอจะช่วยได้ไหมถ้าช่วยได้แล้วก็เจอกัน นะคะก็เป็นเป็นแนวทางของเราก็คือเราจะทำทุกอย่างตามความต้องการของชุมชนนะคะ
สถาบันการศึกษาใช้ปัญญาสร้างปัญญาชน จุดหมายที่ใฝ่ครวญหาคือใช้ปัญญารักษาชุมชน กิ่งก้านดังศิลศาสตร์
สำหรับผมแล้วนะพี่คือถ้าไม่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามผมว่าคงยากครับที่จะได้มาเรียนรู้อะไรที่
ผ่านแรงต้านลมฝน จึงได้ดอกผล
ยากมากครับที่จะมีวิชาแบบนี้
ที่งอกงา
ผมถือว่าเป็นวิชาหนึ่งที่หาเรียนได้ยากมากนะพี่
อย่างงดงาม
คือ เป็นอย่างในห้องเรียนมีแลบมีทฤษฎีมันก็ในหนังสือมันก็เหมือนกันแลบก็เทียบกับทฤษฎีแต่พอเราได้ออกมาข้างนอกเราก็ได้ปฏิบัติจริง
คน สร้างชุม ชุมชน
ตรงนี้นะมันกับผมจะ
จึงสร้าง
เอาไปใช้ในอนาคตนะพี่เหมือนกับฝึกการทำงานจริงก่อนที่พวกผมจะจบการศึกษาแล้วก็ไป
การเรียนรู้
ประกอบอาชีพหรือทำงานกับเอกชนหรือรัฐบาลนะครับ
ขัดเกลา และฝึกฝน
ลูกหลานนี่ก็เห็นว่า
ความรู้กับชุมชนจึงเป็นหนึ่งเดียวกัน
พ่อแม่ ได้ขายปลา โดยที่ว่า มีหยังก็ได้อยากได้กินโดยที่ว่าไปทำงานก็
สถาบันการศึกษา
ได้หลายอยู่ แต่ว่า
ใช้ปัญญาสร้างปัญญาชน
ค่าใช้จ่ายมันสูง สู้มาเฮ็ดอยู่บ้านนี่ได้บ่หลายแต่ว่ามีเงินเก็บ
จุดหมายที่ใฝ่ครวญหาคือใช้ปัญญารักษาชุมชน
ก็ เทิงได้มาดูแลพ่อแม่นำ
กิ่งก้านดังศิลศาสตร์ที่ผ่านแรงต้านลมฝนจึงได้ดอกผลที่งอกงามอย่างงดง
การจะเข้ามาสู่อาณาจักรแห่งนี้เนี่ยมันเหมือนมันต้องมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายมหาศาล
รากฐานการเรียนรู้อยู่ที่คน
แล้วเวลาที่ บุคลากรของมหาลัยนิสิต นักศึกษาของมหาวิทยาลัยลงสู่ชุมชนอาจารย์ลงสู่ชุมชนทั้งในเรื่องของบริการไปศึกษาเรียนรู้ไปทำวิจัยกันแล้วแต่นี่เหมือนช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเลยชาวบ้านแบบตัวรีบเล็กลงเลยมันก็เลยมีความรู้สึกว่า
ดอกผล การเรียนรู้จึงอยู่ที่คน ผ่านการเรียนรู้
ไม่สิ มหาลัยก็คือการศึกษาเพื่อรับใช้สังคมมหาลัยต้องเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสังคมส่วนบางทีพอไปแล้วกระบวนการเรียนรู้ผู้บริการเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่า
ขัดเกลา และฝึกฝน ความรู้กับชุมชนจึงเป็นหนึ่งเดียวกัน
ต่างฝ่ายต่างเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
ประทับใจหลายหลายหลายเหตุการณ์นะแต่ถ้าต้องต้องคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่เอาไว้ว่าโดนใจที่สุดก็คือโครงการที่เริ่มทำในปีห้าห้านะคะเรามาสอนผสมเทียมปลาสวายวันนั้นเนี่ยฝนก็ตกหนักมากคือวันนั้นเราวางแผนว่ามันจะเสร็จประมาณหกโมงเย็นทุกอย่างมันก็เลื่อนไปปรากฏว่าเราก็ยังต้องอยู่จนถึงตีสองเพื่อให้มันได้ผลก่อนที่จะกลับลูกศิษย์ก็อยู่
ครับขอบคุณมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะพี่คือตั้งแต่ปีหนึ่งผมรู้เลยแหละพระหุนางปันทิโตชีเวผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อมหาชน
มอถึงว่าจั่งใดนี่ก็ สิจารึกไว้ว่าเคยมีครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้สอนลูกหลาน
เอกลักษณ์ ของหลักสูตร ประสบการณ์ของคณาจารย์ ผสมผสานภูมิปัญญาของท้องถิ่น และอาศัยกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยอาศัยตัวนิสิตเป็นตัวขับเคลื่อน เราจึงหวังว่าหนึ่งหลักสูตรหนึ่งชุมชน คือกระบวนการพัฒนานิสิต กระบวนการสร้างคนรุ่นใหม่ของสังคมไทย ที่ยั่งยืน และมั่นคง